ดนตรีเพราะ
เพราะ
มีโชว์ไม่มีชาร์จ
ชาร์จโอ้ย นิดเดียว
ไม่มีชาร์จ
ชาร์จ
อาหารอร่อย
ลอย
ราคาไม่แพง
แพง กว่าร้านข้าวต้มหน่อยนึง
เออเด็กเสิร์ฟของเรา
เรา
บริการดี
ดี
ถูกหลักอนามัย
ไม่
ทิปไม่เอา
เอา ค่าเช่าบ้านมัน
ห้องน้ำ
น้ำ
สะอาด
อาด
หญิงซ้าย
ซ้าย
ชายขวา
ขวา
เข้าไปเถอะห้องน้ำของเรา
เรา
รับรองไม่เหม็น
เหม็น เอามาเชียร์ร้านมาเชียร์ร้านกรุงธน
เชียร์ร้านใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ้าวนะฮะตั้งตั้งจิตให้ดีๆพวกผมนี่
ได้ได้ได้
พยายามมากระส่งกระแสให้ท่านมีความสุขกันแล้ว
อ่าที่บ้านที่บ้านด้วย
ฮะ
เอาที่นี่ก่อน
ที่นี่ก่อนแล้วก็ไปถึงบ้านเลย
ครับครับใจแอนพูดดีๆนะ
อาจจะผมนำให้
อ่าอ่าอ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้มีเกียรติ
ท่านผู้มีเกียรติ
ที่มาใช้บริการ
ที่มาใช้บริการ
ของกรุงธนคอมเพล็กซ์
ของกรุงธนคอมเพล็กซ์
และเช่าซีดีของไลท์พิกเจอร์
และเช่าซีดีของไลท์พิกเจอร์
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
เราทีมงานถั่วแระเชิญยิ้ม
งานถั่วแระเชิญยิ้ม
ขอน้อมกาย
น้อมกาย
น้อมถวาย
น้อมถวาย
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
เครื่องชัยทาน
เครื่องชัยทาน
และสิ่งที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และสิ่งที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เอาละครับวางช้อนวางตะเกียบวางแก้วเหล้านะฮะและประเคนของพร้อมๆกันนะฮะ
อันนี้มันทำสังฆทานนี่วะเนี่ย
ก็พูดยังกับพระอยู่บนศาลาน่ะ
ก็มึงก็นำไปนะ
นี่คุณนุ้ยนะบอกลูกน้องคุณนะพวกพวกคุณนะเพื่อนๆนะ
ทำไมอ่ะ
พูดคำท้ายคำเดียวก็พอมันจะได้พร้อมกัน
เอาคำท้ายคำเดียว
เออเดี๋ยวไม่ให้ปลากระพงกินเลยบ้านี่
โอ้เอาคำท้ายคำเดียวฮะคำท้ายคำเดียวนะน้องเออ
สวัสดีครับ
ไม่ไม่ไม่
มีไหมไหม
เอาคำท้ายคำเดียว
ไอ้นั่นเนี่ยมันยังไงไอ้แม่งไอ้ดากละไหนเดี๋ยวฆ่าแม่ง
เอาไปด่ามาทำไมล่ะเนี่ย
ปากดี
ลงท้ายคำเดียว
สวัสดีครับ
ครับอย่างนี้ป่ะ
แน่นๆเลยแน่นๆเลยสวัสดีครับ
ครับ
ท่านผู้มีเกียรติ
เกียรติ
ที่มาใช้บริการ
การ
ของพระรามเฮ้ย
พระรามทนมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
กรุงธนคอมเพล็กซ์
กรุงธนเพก
เพกคำเดียวดิ
ครับผม
นักร้องดี
ดี
ดนตรีเพราะ
เพราะ
มีโชว์ไม่มีชาร์จ
ชาร์จโอ้ย นิดเดียว
ไม่มีชาร์จ
ชาร์จ
อาหารอร่อย
ลอย
ราคาไม่แพง
แพง กว่าร้านข้าวต้มหน่อยนึง
เออเด็กเสิร์ฟของเรา
เรา
บริการดี
ดี
ถูกหลักอนามัย
ไม่
ทิปไม่เอา
เอา ค่าเช่าบ้านมัน
ห้องน้ำ
น้ำ
สะอาด
อาด
หญิงซ้าย
ซ้าย
ชายขวา
ขวา
เข้าไปเถอะห้องน้ำของเรา
เรา
รับรองไม่เหม็น
เหม็น มีห้องเดียวปิดไปแล้ว
ปิดแล้วนะ
เออกำลังซ่อม
สบายใจได้
ได้
มาที่นี่
นี่
นักร้องสาวสวย
สวย
เมดเล่
เล่
มีหลายคน
คน
นักร้องของเรา
เรา
โดยเฉพาะน้องต้า
ต้า
ไม่บ้า
บ้า แขกชอบ
ถึงบ้าก็เต้นสวย
สวย
น่ารักทุกคน
คน
ขออภัย
ภัย
นักร้องที่นี่
นี่
ออฟไม่ได้
ได้ นักร้องชาย
เอ้ยออฟไม่ได้
ได้
ถึงได้ก็ไม่ไป
ไป
ถึงไปก็ไม่ยอม
ยอม
ถึงยอมก็ไม่เสร็จ
เสร็จ
เอามุ้งเช็ด
ทะลึ่ง
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
เดี๋ยวร้านก็เสีย
เสีย
นะ
นะ
บ้ากันหรือเปล่า
เปล่า
บ้ากันหรือเปล่า
เปล่า
เปล่าก็บอกไปสิว่าไม่บ้า
บ้า
กวนตีน
ตีน
เย่เลิกเล่นแล้ว
แล้ว
กวนเหรอ
เหรอ
จะเอากับผมหรือเปล่า
เปล่า
จะเอาอูเปล่า
เปล่า
โธ่นึกว่าจะเอา
เอา หันตูดทำไมล่ะไอ้เหี้ย
ไม่เล่นแล้ว
แล้ว
จะเล่นใช่ไหม
มา
ก็ได้
ได้
ผมมีหมาตัวเมีย
เมีย
อยู่ตัวหนึ่ง
หนึ่ง
อยากรู้นักว่า
ว่า
ใครเป็นผัวหมากู
มึง
อ้าว
ติดตามความบันเทิงหลากหลายรูปแบบได้ที่ Channel Right Comedy กด Subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปสนุกๆให้ท่านได้ดูกันครับ